ลุยมาคุณผู้ชมอันนี้เซิร์ฟสุดท้ายนะก็เป็นคลิปแบบเฮ้ยกำลังไปเฮ้ย
เอ้าพี่ผมหลุดเอากำลังเข้าใหม่แป๊บนึง
ไป เชื่อ เฮ้ยโอเคเร็ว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 
ไอ้ห่าเอ้ยมัน
เฮ้ยมันมาแล้วมันจอดเรือมาแล้วไอ้ไม้ มันมาแล้ว
พี่ผมขอโทษพี่กำลังเข้ามาแล้วมาแล้วผมมาแล้วผมมา
ไอ้เหี้ย เอาละครับคุณดูครับวันนี้เนี่ยผมมีคอนเทนต์ดีๆเนี่ยนะครับผมก็คือผมเนี่ยปลอมตัวเป็น NPC สุ่มผลนะครับใครสุ่มผลได้ผลอะไรผมจะเปย์ผลนั้นให้ถาวรเว้ยเป็นแบบอะไรที่แบบมันค่อนข้างจะแบบเถื่อนนะถ้าเกิดใครสุ่มผลมังกรได้คือผมต้องเปย์ผลมังกรให้อะครับเด็กๆก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า EP นี้เป็น EP แรกสำหรับลุงแก่สุ่มผลให้คนดูไม่ใช่ดิคนดูสุ่มผลมาแลกผลถาวรนะครับประมาณนั้นเลยเป็นลุงแก่ๆก็คือเป็นตัวสุ่มผลเลยนะครับปลอมตัวนี่นะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าขอ 1,500 อะไรคลิปนี้หมดไปโคตรเยอะไปลุยก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม
let's go
Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID Pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
ที่อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะไอ้ไม้ไม่อยู่ไหนเนี่ยไม้
กำลังเข้าพี่เห็นชื่อผมไหมเนี่ยเห็นชื่อ
ก็เข้าเหรอ โอเคเดี๋ยวกูรอมึงเลยเดี๋ยวกูรอมึงเลย
มาแล้วครับพี่ ไหนผมกำลังคาเฟ่พี่
คอนเทนต์ที่ก็แปลกก็มาเลย ไหนมึงรีบมาคาเฟ่กูรออยู่คาเฟ่อยู่เนี่ย
กำลังไปพี่โอ้โหผมอยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นชื่อไหม
ได้เลย โอเคเอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเปิดตัวด้วยกันเลยไอ้ไม้มึงอยู่ไหนเนี่ยเจ้ยกูคิดถึงมึงมากโอเค
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเหมือนเดิมเลยนะครับKINGNONKD ไม่ใช่ดิอยู่กับ ลุงสุพลดีกว่าแต่อาจจะไม่ค่อยเนียนนะขออภัยจริงคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะทำการมาปลอมตัวไว้เป็น NPC สุ่มผลนะครับผมจะปลอมตัวเป็น NPC ทุก NPC เลยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเกรียนคนด้วยการยืนอยู่แบบเป็นหุ่นเว้ยคุณผู้ชม ยังไงนะครับใครได้ขึ้นมาวะเนี่ย คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปนี้ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้บอกเลยว่าเกรียนแน่นอนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครบ 1,500 ไลค์ด้วยกันนะครับขึ้นไปนะถ้าเกิดอยากให้ผมปลอมตัวเป็น NPC ตัวไหนคอมเมนต์ด้วย กูอยากปลอมตัวเป็นเลยไหมไอ้ NPC นั่นอะที่มันนะไอ้ที่มันแบบกดซื้อดาบอ่ะกูไม่เกลียนแน่เลย
ไอ้อ๋อไอ้ที่
โอเค
มากดซื้ออ่ะพี่
มาเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ let's go เอาล่ะก็คือว่ามันอาจจะไม่เนียนเนาะเพราะว่ามันอยู่นิ่งเฉยไม่ได้เว้ยตัวละครของเราอะใช่ปะมันชอบขยับนี้เว้ยมันจะชอบขยับนี้เว้ยมันจะไม่ค่อยแบบมันงงอ่ะคุณผู้ชมพูดไม่ถูกแต่ว่าคนอื่นก็เห็นใช่ปะเวลาเราขยับอะไรเงี้ย
อืม ใช่พี่ใช่ใช่ เห็นพี่เห็นว่าเราขยับเห็นพี่เห็นเลย
นั่นแหละประมาณนั่นแหละคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราความเนียนเว้ยเราต้องเก็บดาบก่อนเลยเฮ้ย
อ่าเก็บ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 พี่
โอเคเดี๋ยวเราจะมาทดลองให้คนดูดูนะครับว่ามันเป็นยังไงแต่อาจจะไม่เนียนนะจริงๆเราควรแบบแปลงร่างกันเป็นคนอ่ะเข้าใจปะเข้าใจ
หึ
feel ไหม
อ๋อ
ใช่อันนี้เรามีหูกระต่ายไงหรือว่าเราจะแปลงมันก็ต้องสุ่มมันยากเว้ย
อ๋อใช่พี่ เออมันยากยาก
มัน ใช่ประมาณนั้นคุณผู้ชมเนี่ยคือว่า <laughs> เราจะมายืนอยู่ตรงนี้เอ้ยการแต่งตัวจะไม่เหมือนนะครับเราจะยืนอยู่ตรงนี้เราจะยืนอย่างนี้เลยนานๆจนมีคนเข้ามาทักเราเว้ยคุณผู้ชมมันอาจจะไม่เนียนนะเว้ยเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าคุณผู้ชมครับเซิร์ฟหลักลุยเลย เอาล่ะไอ้ไม้เซิร์ฟแรก คุณผู้ชมมีคนตามกูมาเว้ยไอ้เหี้ยมึงเฮ้ยมึงก็เหี้ยละ
แต่ว่าพี่มีคนตามพี่มาด้วยเหรอนี่ผมมา
มันตามกูมาแล้วอยู่ไหนเนี่ย
พี่ มาแล้วพี่ผมมาแล้วเห็นหรือเปล่า
โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยมึงอยู่มาตามมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไป standby เลยเว้ย
ไปพี่ไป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 
เอางี้ไหมถ้าเกิดแบบมีคนแบบทักเราแบบเอ้ยสวัสดีพี่อะไรเงี้ยเราก็บอกว่าไอ้นะคุณต้องสุ่มผล
ฮะ
คุณต้องสุ่มผล
เฮ้ยว่าคุณต้องการสุ่มปีศาจหรือไม่ใช่ไหมพี่พิมพ์งี้ดีป่ะ
เอาดิ
อ่ะเดี๋ยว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 
ยืนดูเฉยๆเลย
แป๊บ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 
ยืนเฉยๆเลย อยู่ข้างๆดิอยู่ข้างไหนดิเฮ้ยเอาดิเฮ้ยดิ
ข้างๆ
อยู่เฉยเฮ้ยไม่อยากขยับดิอยู่เฉย คุณต้องสุ่มผล <laughs> ว้าว ไอ้พึ่งอีกแล้วไอ้ไว้คือผมไม่ได้อัดคลิปไอ้ไว้มานานแล้วเว้ยคุณผู้ชมขอโทษจริงๆครับอาจจะเบลอๆหน่อย
อะไรพี่ ก็สวัสดีนะครับก็ผมนะครับไม่ได้มานานนะครับก็
ไรครับเนี่ย ไรครับเนี่ยเอางงเลยเราจะยืนอย่างเงี้ยแหละเราไม่ต้องไปไหนเว้ยแป๊บนึงขอปิดเอฟเฟกต์เสียงเลยกันแม่งน่ารำคาญมากอ่ะปิดก่อนแล้วกันคือเป็นคอนเทนต์ที่แบบเราไม่กล้าทำนะเอาจริงๆอะคุณผู้ชมเฮ้ยหรือว่าเรานี่ดีกว่าสุ่มผลไปสุ่มผล
อะไรครับเนี่ย สุ่มผลได้แบบ
แล้วก็จับผลทิ้งไว้หรือไม่ต้องสุ่มก็ได้เราไปเอาในกล่องก็ได้เนี่ยใช่ปะ
เอ้า สุ่มไปแล้ว
ไม่เป็นไรอ่ะจับผลทิ้งไว้เลยเยอะเลย
อาเบีย
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยมันต้องสุ่มผล
สุ่มดีเราอะสุ่มดีเราอะสุ่มด
เอ้ยมันีต้องสุ่มผลเหรอเฮ้ยมันทำอะไรเนี่ยมันเข้าไปเอาผลหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปโลกแรกไหมเดี๋ยวเราไปโลกแรกไหม
เออว่ะว่าไปโลกแรกดีกว่าวะ
ว่าโลกแรกน่าจะเฟี้ยวกว่าเยอะนะ
ไม่ค่อยมีคนสนใจเราเลยพี่
ใช่เพราะว่ามันเน้น PVP เนาะ
เออจริง
เดี๋ยวเราไปพิมพ์ไปว่าใครสนไปเราไปเลยดีกว่าไป
ไปเลยด้วย
เลยดีกว่าโอเคลุยเลยครับเดี๋ยวเราไปโลกแรกแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม มาไว้ เรามาโลกแรกนะคุณผู้ชม
พี่คนมาพี่
ใช่เหรอมีคนไปเหรอเอาดีไปรอก่อนเฮ้ยมึง
มาพี่มาดูพี่มาดูพี่มาดู กอลิงพี่กอลิงกอลิงด่วน
คือเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะให้คนแบบว่าสุ่มผลนะถ้าเกิดว่าเขาสุ่มได้ผลมังกรผมก็จะเปย์ผลมังกรให้เขาสุ่มผลได้ผลกากก็จะเปย์ผลนั้นให้เว้ย
เฮ้ยพี่เขาขอผลผมพี่เขาขอ
มึงว่าดีป่ะ มึงก็อยู่เฉยๆมึงไม่ต้องดิ้นนะเว้ยมึงแบบเหมือนหุ่นเลย
ไม่ได้พี่ ยืนนิ่งๆเลยเอามาขอผลผมอ่ะไอ้เหี้ยมาเต็มเลยพี่มาดูดิ <laughs> พี่มาดูดิยังไม่ขอไม่ไม่พี่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเอาดิดิดิ
อันนี้พี่
เอานะ
พิมพ์ว่าอะไรอ่ะเขาบอกขอผล
คุณต้องสุ่มผลคุณต้องสุ่มผลก่อน เอาดิ
แล้วเขาขอผลเราเขาจะมีตังค์สุ่มผลแล้วพี่
ก็นั่นแหละกูก็ไม่รู้
<laughs>
คุณต้องเอาผลมาแลกกับผมเขียนไปอย่างนี้ กูเขียนว่าเลย ไอ้ปั่นคนจริงๆนะเนี่ยอันนี้คือปั่นกระบาลมันอะปั่นหัวมันเนี่ย
ไม่ได้เขาตอบเขาไม่ตอบแล้วพี่
กูว่าคอมแม่ง error เงินไม่พอครับเดี๋ยวนะใครโทรมาเวลานี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
แฟนพี่
ใช่เหรอ
อ่าน
เพิ่งเล่นครับ
ที่เดจ้า
เพิ่งเล่นครับเขาบอกว่าเพิ่งเล่นครับเดี๋ยวนะ
<laughs> ไอ้ยังไงล่ะพี่เขาไม่ซื้อสุ่มไม่ได้พี่ทำไงดีอ่ะ
เอ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ให้ผมโยนบอลไปเขาวะบอกว่า
เฮ้ยใหญ่ เอาให้เลยเอาให้เลย
เฮ้ยหลอก หลอกแม่งเล่าผลนี้ดีอะวะ
เอาเลยเอาเลยเอ้ยหลอกว่าดีผลนี้ดีนะเอาหรือเปล่า โอ้ยกูชอบกว่าไว้เอาไม่ดี
อยากได้ไหมอย่างผมพี่ว่าอยากได้เปล่า
ผลนี้ดีนะผลแร่เลยอะแบบผลนี้ได้ดีเลยหรือเปล่าใครอยากได้ผลถาวรถาวรมาสุ่มแล้วมาแลก
เฮ้ยอยากครับเฮ้ยมันบอกอยากพี่
ผมเล่นครั้งแล้วอะไรแบบครั้งแล้วเอาไปดิเอาให้ไปเอาไปเอาไป
อยากใช่ป่ะมึงอยากใช่ป่ะเอาไปเอาไปเอาไป
เฮ้ย มึงอย่าเดินดิมึงยืนเฉยๆมันเป็นหุ่นเว้ยมึงอย่าเดินงั้นแหละยืนอยู่เฉยๆเลยเฮ้ย
ไอพี่มันกินจริงไหมเนี่ยเอ้าเฮ้ย
ไม่ได้ดิ กินแล้วแหละกูกินแล้วแหละ
กินแล้วเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราดูมันใช้ผลปีศาจหรอวะ
ดีป้าดีป้า
เฮ้ยแต่เขาเหมือนขอบคุณครับเฮ้ย
ดีป้า เอ้ย
เว้ยใจดีว่ะเฮ้ยไอ้นี่ไม่น่าซื้อผลให้
เอ้ยมันไม่รู้เรื่องเลยพี่มันบอกผมบอกว่าบอมดีแม่งแดกจริงพี่บอกขอบคุณครับ
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราพามันไปซื้อผลไหมน้อง เดี๋ยวตามพี่มาไม่ไปไหนวะ
เอ้าไปไหนวะลงไปข้างล่าง
ไหนอะ
เอ้านี่อยู่ตรงนี้พี่
ตามพี่มา
เขามากับเพื่อน
ใช่เหรอมาเพื่อนเหรอ
พี่เนี่ยเพื่อนมันเนี่ยไอเบคอนอีกตัวเนี่ยพี่
เฮ้ย มันตามมันมาเฮ้ยมันตามกูมาแล้วเฮ้ยเพิ่งเครียดเลยไอ้เพชรเฮ้ยไม่ใช่เพชร ไอ้ไว้อันนี้ โอเคไว้มา
ตามมาผมบอกให้นี่ตามมาด้วยตามมาดิ
โอเคเดี๋ยวผมจะเปย์ผลให้มันนะคุณผู้ชมก็คือเป็นผลอะไรนะไออีกอันหนึ่งเว้ยคือจะเป็นผลอะไรวะ
ผลอะไรพี่มังกรเหรอหรือไง
ผล ไม่ใช่มังกรไอผล ดาบที่มันฟันไม่เข้าอ่ะบากี้
อ๋อผลวากี้
ใช่ใช่เอ้ยขึ้นมาได้ปะเดี๋ยวมึงรับ
ไปพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
อีกคนหนึ่งมาโอเค
คนนึงไม่มาพี่เขาเหม่อปามา
ใช่เหรอก็เดี๋ยวเรามาปั่นแล้วก็มาแบบให้ผู้คนด้วยเนาะอะไรประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชม
เขาเหม่อ ไม่อันนี้พี่จะไปก่อนไหนก่อนแรกเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ก่อนแรกเลย
โอเคผมรีเลือดไปโอเค
ใช่ใช่ใช่โอเค ลุยดิ
ไอ้นี่น่ารักพี่
น่ารักน่ารักน่ารักน้องเขาน่ารักมาก
มันไม่รู้เรื่องจริงเนี่ยผมไปหลอกมันอ่ะ
เอาเรื่องจัดเลยอะมาโอเคตามมาเดี๋ยวลุงซื้อผลให้นะน้อง เดี๋ยวลุงซื้อผลให้นะน้อง
ไอ้เหี้ย ผมบอกเลยถ้าเปิดไมค์ได้โคตรสนุกอะพี่เอาจริงบอก
เอาดิ
เรามาเกรียนคนนะพี่เปิดไมค์ไม่ได้
จริง เราจะไปให้คนไหนนะคนนี้ใช่ไหมชื่อ S นำหน้า
ใช่พี่เขาแอดผมมาด้วย
100อ่ะพี่เปให้ละบากี้เอาไปฟาร์มนะ
สไปพี่
แล้วก็เดี๋ยวจะเปให้ละ1คนช็อป
เป็นได้ป่ะพี่
อีกคนล่ะอีกคนเขาชื่ออะไรเขา
อีกคนหนึ่งชื่อ RTY
add มา RIP ใช่ไหม
พี่
R
RTY
R T Y ใช่ใช่ R T
ล่างสุดพี่ นั่นแหละ
R T Y R นั่นแหละซื้อให้ คนละอันนะ
<laughs> ดีใจมากดีใจ
ครับผม <coughs> เฮ้ยบอกมาเปลี่ยนผลมาเปลี่ยนผลอ่ะเป็นบากี้มันจะรู้วะ
เอ๊ะ ไปเปลี่ยนในร้านนี่เออนี่
บากี้
ไม่ใช่เขามีอยู่แล้วเอ้ยไม่ใช่มันเปลี่ยนให้เองเหรอพี่
ไม่เปลี่ยนให้เองเราต้องเปลี่ยนเอง
เอาไม่เปลี่ยนเหรอต้องเปลี่ยนเอาเอง <laughs>
ประมาณนั้นเลยเฮ้ยนี่ไม่มีผลพิษว่ะ
เอ้ยแม่ง อุ้ย
เฮ้ยออกไปแล้ว
ไอ้นี่แอคนะไอ้นี่แอคนะเดี๋ยว
โอเคเราทำดีแค่นี้พอเดี๋ยวเราไปอีกเซิร์ฟหนึ่งดีกว่ากูว่าแม่งกูว่าเราน่าจะหลุดคอนเทนต์แล้วนั่นเนี่ย
โอเค มา
<laughs> กูจะมาปั่นคนแล้วนะ
เออแล้วจะไปเกี่ยวคนอ่ะพี่ไปให้ของในช่องแห่งการให้ดูหนึ่งวะเนี่ย
ใช่เปล่าเนี่ยเสียเนี่ยส่งเสียเนี่ยดูดิ
เอสพิวเอสพิว
โอเคปาลุย
ไป
มา
มาพี่มา
มึงรีบเลยมึงรีบเลยสับมา standby ที่เลย
ไปพี่มา ไปเลยพี่ไปพี่ขับ
มาเว้ย ลุงสุ่มผล2ตัวไปเว้ยรออะไรอ่ะ
เว้ย มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย
มึงพิมพ์รอเลยถ้าใครสุ่มผลดีไปผลนั้นให้
อะไรพี่
เขียนไปดีรออะไรอ่ะ เฮ้ยหรือเราแบบปลอมตัวแบบนี้เป็น EP ไปเลยดีไหมถ้าเกิดคนดูชอบดีกว่าเอาไหมเราแบบเป็นพวกทรงเสียไง
ถ้าเกิดคนดูชอบเดี๋ยวทำให้เลย
ทรงเสียประมาณนั้นเราเป็นลุงสุ่มผลไงประมาณนั้นคุณผู้ชม
ทรงเสีย เอามาเสือกไปล่าค่าหัวอะไรอย่างงี้
เจ๊บ้าเอ้ยใจเย็นดิโธ่อ่ะเดี๋ยวเรารอคนมาก่อนไหมยังไง
ปึ๊บ รอดิพี่ไม่มีเลยว่าเนี่ย
เราพิมพ์ไปดีรออะไรอ่ะเราพิมพ์ไปดีรออะไรอ่ะพิมพ์ไปดีเป็นพิมพ์ไป
ชิบหายแล้ว ไอ้ผมพิมพ์อยู่เอ้ยมีคนมาพี่ข้างล่างเห็นปะข้างล่างพี่ข้างล่าง
ไหน ไหนวะ เฮ้ยมา
มาแล้วอ้าวสวัสดีจ้า
เฮ้ยอย่าขยับนะอย่าลืมนะอย่าขยับ
แอป ไม่ขยับพี่ไม่ขยับปึ๊บเอ๊ะ
ใครสุ่มผล ไปให้เย้เอาดิ
เอาว่ะ เดี๋ยว เฮ้ยงงดิ
งงดิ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 
เอ๊ะอะไรวะ
เฮ้ยไปหมดเลยว่ะ
เอ้าเฮ้ยไม่เอาผลเหรอเอ้า
เอ้า เดี๋ยวนะ <laughs> มึงขึ้นมาสองตัวแล้วมึงก็ดีกูเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ย เราเฟลวะเนี่ยพี่แม่งทิ้งเราอ่ะ
แล้วแต่ใครสนใจก็มาไงใครสนใจก็มาไง
เอาเอ๊ะ ไอ้นี่มาว่ะไอ้นี่มาว่ะ
เฮ้ยเกิน
แล้วผมมีผลอันนี้เดี๋ยวผมเก็บมาจากเกาะแรกเอ๊ะ
เฮ้ยไม่ต้องจับไม่ต้องจับเอาไว้เดี๋ยวรอมันมาเดี๋ยวรอมันมาเดี๋ยวมันจะมีใจเข้ามาเองเฮ้ยมาวันหนึ่งเฮ้ยมา
มันกวนตีนไหมเนี่ยพี่มันเดินบนอ่ะ
ไม่กวนตีนเฮ้ยนี่ไอ้ 999เยียนใช่ไหม
เย่ ไม่รู้อ่ะพี่มันมาทำอะไรมายืนดูอะไร
มันก็อีโวเผาแล้วกูว่ามันมีอยู่นะเว้ยแต่ว่ามันน่าจะคูลดาวอยู่
นี่ไปกระทืบเราปะเนี่ย
ไม่รู้กูก็กลัวอยู่เหมือนกัน
เอาพี่
เฮ้ยเซิร์ฟนี้ไม่เงียบว่ะ
ไม่มีใครสนใจพวกเราเลย
ใช่คุณผู้ชมเงียบมาก
อ่ะมึงมากันหน่อยเฮ้ยกูพิมพ์ขนาดนี้ เอ้า
เฮ้ยมันไม่มาจริงด้วยอ่ะ
นี่พี่เอ้ยเหมือนข้างหลังเหมือนมีคนจะมาปะ
ไหน
มีบอกข้างหลังเหมือนมีชื่อมาจากไกลๆเห็นปะไอ้ทหารเรือมาปะวะ
ไม่มีนะ หรอ
เอ้ยเหมือนจะมาปะเหมือนมันขยับเฮ้ยพี่ผมว่าแม่งมาว่ะรอแป๊บนึง
ไหนวะทหารเรือนะ
ไอ้ทหารเรือข้างหลังพี่ข้างหลังเห็นปะมาปะไม่มามั้งเนี่ยมาปะ
ไม่มี
มันมีคนเป็นทหารเรืออยู่พี่
แต่ค่าหัวเขาน้อยมากน่าจะไม่มีตังค์ซื้อนะ
เอา
มึงไปโลก3ได้ปะหรือว่าเราไปโลก3แม่งเลย
ไปได้พี่
งั้นเราลองไปโลก3ดูปะลุยมาคุณผู้ชมอันนี้เซิร์ฟสุดท้ายนะก็เป็นคลิปแบบเฮ้ยกำลังไปเฮ้ย
เอ้าพี่ผมหลุดเอากำลังเข้าใหม่แป๊บนึง
เฮ้ยโอเคเร็ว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 
ไอ้มัน
เฮ้ยมันมาแล้วมันจอดเรือมาแล้วไอ้บอย ไอ้บอยมันมาแล้ว
ผมขอโทษพี่กำลังเข้า
ไอ้เหี้ย
ผมมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาเร็วจัง
เฮ้ยมันมาแล้วเว้ยมันมาสุ่มแล้วเฮ้ยกูขอ
จริงเหรอ
เออมันสุ่มแล้ว
เอาว่ะพี่ได้เสียตังค์แน่ สวัสดี
เฮ้ย
มาก่อนอ่ะ
มันโดนทรายเว้ย
สวนทราย
โอเคเออโอเคตามมาโอ้ยเอาว่ะกูว่าคอนเทนต์กูไม่อยากลูกแน่นอนแต่มันเสียใจที่แบบ
ได้ผลทราย
คนดู
พี่จะเปย์เขาเลย
เออผลทรายผลทรายผลทราย เอาแม่งดีเอาแม่งดีคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเปย์ผลทรายเขาแล้วเดี๋ยวเราไปโลก2เนาะโอเคไหมเฮ้ยโลก3ดิโลก3
โลก3เดี๋ยวพี่โอเคมา
เฮ้ยแต่ว่าจุดสุ่มผลอยู่ใกล้ๆนี่หว่าจุดสุ่มผลนะใช่ปะ
ไม่พี่ให้กลับไปไหนพี่ให้กลับไปก่อนแรก
ก่อนแรกเพราะเราเปย์ผลให้เขาด้วยใช่ประมาณนั้น
หมายถึงถ้าไปโลก3เราจะไปตรงไหนพี่
เราจุดสุ่มผลมันอยู่ตรงไหนวะจำไม่ได้อะ
ไม่มันจะเป็นเกาะไอ้นี่ไงพี่ไอ้เหมือนปราสาทอะไรเนี่ยที่มันว้าบอ่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจละไปเดี๋ยวเราค่อยไปเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปนะครับมึงไปรอพี่เลยก็ได้นะไปรอพี่เลยก็ได้พี่ขอนี่ก่อนมาโอเคผลทรายนะครับคนนี้ได้ผลทรายชื่อเลยนะ M A O K Master ป่ะ
ไหนอ๋อ Master โลม
เอาละเปเขาละโอ้850 R เลยว่ะ
โอ้ยเรื่องว่ะพี่กระเป๋าแบนนะเนี่ย
ส่งให้ละครับไอ้เหี้ยกูไม่โกงแน่นอนเลยเว้ยไอ้เหี้ยปะเราไปดีกว่าโลก3ลุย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  ไอ้ไว้คนไทยเต็มเลยเซิร์ฟนี้สุ่มผลตรงไหนวะภาษาใช่ปะ
ปราสาทพี่เป็นโลกปราสาท
โอ้ยนี่ว่ะตรงไหนวะ ตรงนี้ปะวะกูไม่เห็น
แมนชั่นไอ้สัตว์แมนชั่นเกาะเต่าไอ้เหี้ย
เกาะเต่าใช่ปะเกาะเต่าไม่ใช่หรอนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
มัน warp ไปได้หลายที่ไงพี่
ใช่ตรงเกาะเต่ามาเกาะเต่ามาเลยมาเลยอ่ะคลิปอยู่โอมเอ้ย
ฮะอะไรพี่
อ่ะคลิปอยู่คลิปอยู่คลิปอยู่มาเลยมาเลยคุณผู้ชมเลียวมากคลิปนี้ <laughs> ไปมายัง
กำลังไปพี่
กูให้กูไปรับมึงไหม
ไม่ต้องมาพี่ผมมาแล้ว
กูมารับมึงกูมารับมึง
นี่ เกาะสุ่มผลใช่ไหมเดี๋ยวผม warp ตอนแรกผมไปปราสาทปุ๊บแล้วผม warp ไปได้ปะ
ใช่ถูกแล้วถูกแล้วมาเลยมาเลย
งั้นผม warp ไปดีกว่า
ก็กูมารอมึงเนี่ยนี่ไงเนี่ยกูเห็นมาแล้ว
อะไรพี่
กูมา
ได้ไงเนี่ย
ก็ดีไงกูอยู่ที่รอไง
อ๋อ
มาดิลุงสองคนด้วย
ไอพี่ปา warp เลยพี่ปา
ขึ้นมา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 เฮ้ยกูก็กลัวโดนตีอยู่นะเว้ยเอาจริงอ่ะไอ้ไม่มึงระวังเชี่ยกู
พี่มา
เข้ามาบาร์นี่บาร์นี่บาร์นี่นี่นี่
เฮ้ยติดต้นไม้มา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 
บอลอยู่ตรงนี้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 
ตรงนี้ตรงนี้
โอเคปิด
พี่
เฉยเลย
พี่พิม
ใครสุ่มผล <coughs> แล้วได้ผลอะไรผมจะให้ผลถาวรกูเขียนอะไรนะ ถาวร ผลนั้นโอเคคุณผู้ชมเฮ้ยไม่ กูมันงงกูมันงงกูเอ้ยมาแล้วเว้ยมาลอกไก่ไงลอกไก่ไง เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ย
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะไอเด็กคนนี้มันเอาเรื่อง
เอา อุ้ยอันนี้เขาพิมพ์ว่าอะไรพี่
ไม่รู้อะลองมาสุ่มมันผลยางเว้ย
เอ้า อุ้ยเอ้าพี่ต้องเปย์ให้เขาไปเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ drop
แล้วนี่เนี่ยมีคนนึงด้วยพี่เสียตังค์เยอะผมว่าเอ้ย
ด้วย โอเคต้อง
อันนี้
drop ด้วยโอเคผลยาง
เอ้า เคปะ
S A
โอ้
Y นะโอเคผลยาง
สวย โอ้ผมว่าอันนี้ไม่ใช่คลิปเกียร์แล้วพี่
ไม่เราก็ปั่นๆด้วยบางทีเราก็ไม่ต้องไงถ้าผลแรกกูจะไม่ให้ทำไมมันชื่อว่าอะไรนะ
อ๋อ
S Y ใช่ไหม
S Y พี่
S Y นะวะ
S เอ้ย S A ไม่ใช่เหรอ S A พี่ C อ่ะ
เออ S A อ๋อไอโอมนี่หว่ากูไม่ให้มึงโอ้โห
ไปไกลส้นตีนเลยมาไป
ไปกันสตีนเลยโอ้โหแลบแหล่จัด
เอาใหม่พี่เอาใหม่มาใหม่ <laughs> แล้วแหละ
เอ้ยก็ตกใจเลยด้วยว่าใครเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวแหละโลกสามเฮ้ยกูว่าแม่งมาโลกสามแม่งดีกว่าเว้ยเฮียมันแบบพวกแบบไป
เอาคนอื่นเอาคนอื่น คือวะ งั้นก็ถ้ามีคลิปหน้าก็ที่นี่เลยนะพี่เนาะ
เออใช่นี่เดี๋ยวมาแล้วมันมาเนี่ยเฮ้ยทำไมมันงงอยู่มันงงอยู่
เอาเอา เอา
สุ่มผลได้นะโอเค เราต้องเฮ้ยมาแล้ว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 เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วมาแล้ว
ตัวอะไรอ่ะพี่อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
เอาดีเอาดีผลเลยผลเลยเฮ้ยไอพีทมาเว้ยไอพีทมาว่ะเฮ้ยผลสั้น เฮ้ย drop ด้วยครับโอเค
โอ้พี่ต้องเปย์ให้เขาจริงๆเหรอพี่ผลสั้นเนี่ยพี่
เออ มัน drop ไหมมัน drop ไหมดูมัน drop ด้วยเออ
อ๋อ drop แล้ว drop แล้วพี่
ผลสั่นนะ
แล้วผมก็ขโมยนะพี่
โอเคมันชื่ออะไรนะมันชื่ออะไร N นะ N โอเคคนนี้นะอู 1,500เลยเหรอ
อ๋อ อ้าว
Robux นะอูพอเร็ว
โคตรแพงเลยพี่
พอเร็ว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 โอ้
แล้วพี่เอา Robux มาจากไหนพี่พูดดิ
คิตันช็อปดิครับคิตันช็อป
โอ้โหคิตันช็อป
โอ้โหได้ผลสั่น ถาวร แล้วพอ
จริงๆก็แบบว่าร้านคิตันช็อปก็ดีจริงๆนะครับเนี่ยผมไม่ได้โม้เนี่ย
วันนี้หมดตัว กูเขียนละวันนี้หมดตัวกูพอละ <laughs> เอาล่ะ
ไม่ดีไม่ได้ถ้าอยากได้ก็ไปกดร้านคิตันช็อปอ่ะ
โอเคก็วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแบบนี้ถ้าเกิดว่าคนดูชอบนะครับเดี๋ยวเราเป็นแบบลุงเลยดีกว่าลุงเปคนดีกว่า แล้วก็ผมจะเขียนว่าปลอมตัวเป็น NPC สุ่มผลนะครับ
ก็ ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์เยอะๆแล้วกันก็
ใช่ใช่คอมเมนต์เยอะๆแล้วกันนะครับแค่นั้นแหละ
ทำใหม่ EP 2
ใช่ผมก็ต้องใช้เลยได้สัตว์ถาวรเย็ดไอ้นี่ไม่ตกใจนะเนี่ยไอ้นี่ไม่ตกใจนะเนี่ย <laughs> ได้สัตว์ถาวรตกใจนะเนี่ยเย็ดหมุนตัวเลยเย็ดดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วยน้องชายดีใจด้วยกากเดี๋ยวนะกาก
โอ้โห เอ๊ะหมุนตัวเลยหมุนตัวเลยพี่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่ปากดีนี่ปากดีนะพี่เอาแม่งเลยวะ
ไอ้ยี่นี่บอกกากเดี๋ยวกูต่อย ปากดีเกินปากดีเกินโอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเฮ้ยถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบผมไม่เคยจะทำเลยนะ
เอากี่ไลค์พี่คลิปนี้กี่ไลค์ดีอ่ะ
1,500 1,500 1,500พอเดี๋ยวถ้าเกิดแบบ
1,500เลยครับ 1,500พี่ว่าไงอ่ะ
เออใช่คุณผู้ชมครับโอเคไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคน
1,500 พี่ว่าไง